มาพี่น้องคลิปนี้ดาเตียนผ้าทอดไข่โดยน้ำมันมะพร้าวค่ะน้ำมันมะพร้าวที่ดาสกัด อันทอดน่ะเราต้อง ที่ดากล้าทอดให้เบิ้งน่ะเพราะว่าดาบ่ได้ใส่อีหยังผสมเด้พี่น้อง ดาบ่ได้ใส่อีหยังผสมเลย ดามีแต่น้ำมันมะพร้าวล้วนๆผสมพี่น้อง คือดาเฮ็ดน้ำมันมะพร้าวล้วนๆเลยเอามะพร้าวล้วนๆกะทิล้วนๆมากันเป็นน้ำมันดาก็เลยกล้าพี่น้อง พี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งเด้อที่ได้น้ำมันล้วนๆน้ำมันมะพร้าวล้วนๆน่ะ แต่ว่าดาบ่ขอแนะนำเด้อพี่น้องน้ำมันมะพร้าวอันน้ำห้างน้ำอีหยังเพราะว่าเขามีพวกสารแม่พี่น้องพวกสารกันบูดกันเสีย ย่านมันมีอันตราย <coughs> กับเฮาคันพี่น้องที่เฮ็ดอีหลีให้พี่น้องเอาน้ำมันมะพร้าวเด้อพี่น้องเด้อน้ำมันมะพร้าวล้วนๆเด้อพี่น้อง อืมดาวให้เบิ่งพี่น้อง หอมเด้อพี่น้องหอมหอมหอม เดี๋ยวเดี๋ยวจัดการกันพี่น้อง ไฟแห้งโปด โอ้โอ้แม่ โอ้หอมพี่น้องหอมหอม หอมกว่าไอ้น้ำนี่ลูกที่สองพี่น้อง หอมเอาน้ำมันมะพร้าวมาทอดลงมันมันหอมกว่าไอ้น้ำมันพืชที่เฮาซื้อเนาะพี่น้องเนาะ บ่บ่ขิวเด้ อันนี้เป็นหอมหอม พี่น้องลองทำเบิ่งเด้อลองเฮ็ดเบิ่งคือดาเบิ่งแต่ว่าต้องเป็นมะพร้าวล้วนๆเด้อพี่น้องเด้ออย่าเอาน้ำมันมะพร้าวที่เฮาซื้อน้ำทองตลาดเด้อพี่น้อง คันซื้อน้ำทองตลาดมันมีสารกันบูดมีสารต่างๆบ่มั่นใจละไปพี่น้องย่าน ย่านเขาใส่สาร อันนี้ก็ดาสิกล้าเฮ็ดเพราะว่าดาเอาน้ำมันมะพร้าวล้วนๆเอามะพร้าวล้วนๆบ่มีอันอื่นมาปนนำมะดาเล่ลองกล้าเฮ็ดกินเพราะว่าดาเป็นคนภูมิแพ้พี่น้อง ดากินของลำบาก มาพี่น้องนี่อาหารเช้ามื้อนี่ ทอดไข่ดาวลวกข่าน้ำพริก ข้าวเหนียวพี่น้องข้าวเหนียวเดี๋ยวเดี๋ยวดาลืม แนวสำคัญ แนวสำคัญซอส เอาซอสเหยาะหน่อยนึง ดาเป็นคนไอ้ภูมิแพ้นะคะพี่น้อง ภูมิแพ้ แต่ผ่าตัดหัวใจมาแล้วก็มีปัญหา ไอ้วิกฤตชีวิต ตกต่ำสุด ทุกอย่างจบช่วงนั้นก็คือ รับเจ้าของบ่ได้ ก็เลยภูมิแพ้ก็เลยเพิ่มขึ้นหลาย เกิดปัญหาขึ้นหลาย กินหยังก็กินลำบากพี่น้องเอ้ยด่า บ่แม่นแต่ไอ้ อาหารกินลำบากเด้พี่น้องดานะ แม้แต่อากาศเปลี่ยน ฤดูเปลี่ยน ดาก็เป็น เป็นผื่นขึ้น จะเป็นผื่นขึ้นโลด ดาเป็นลูกอีสานโดยตรงนะ แต่ ดาบ่สามารถกินปลาร้าได้ ถ้ากินเข้าไปปั๊บนี่ผื่นจะขึ้นเต็มโต ผื่นขึ้นเต็มโตเลย คันละบัดทีนี้โอ้ต้องรีบหายากินยาแก้แพ้ กินยาแก้แพ้หลายก็บ่ดีพี่น้อง เพราะว่าดามีไอ้ ยาประจำตัวของดาอยู่เนาะ ดาจะกินโพคากับแอสไพรินประจำอยู่ แล้วก็มันก็ลำบากเนาะพี่น้องเนาะคน อ่อนแอคนเป็นโรค มันก็เป็นจั่งซี้ล่ะ โรคหัวใจบ่พอแล้วยังมาเป็นภูมิแพ้อีกลำบากหลายชีวิตดา แต่ว่าดาก็สู้เด้พี่น้อง สู้ บ่ยอมแพ้ บ่ยอมแพ้อีหลีดาบ่ยอมแพ้ดาต้องสู้ มามาพี่น้องเว้าหลายกินข้าว กินข้าวนำกันมามาพี่น้องกินข้าวนำกัน นี่ ไข่ดาว ยางมะตูม อืม โอเคเด้อพี่น้องหอม บ่เหม็นบ่เหม็นขิวพี่น้อง ใส่น้ำมันอันมะพร้าวที่ดาสกัดไว้บ่เหม็นขิว หอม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 พี่น้อง ขั้นแรกเอาไข่ดาวยางมะตูมละ อืม แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บแซ่บหอม มื้อนี้ดากินข้าวอ่างเด้กินข้าวอ่างนะพี่น้อง เนี่ยลวกคาลวกคาดาลวกคาอ่อน อืม เอาแค่นี้ก็เนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลายที่ติดตามดา ขอบคุณหลายๆค่ะ ดาบายขอบคุณค่ะ ที่ติดตามดามาตลอด คลิปนี้ดาขอแค่นี้ก็ค่ะสวัสดีค่ะ